เกมจำไปนี่
ได้ละ
เอ
เดี๋ยวสบายนะบ้าง
อ
โอ้ฮานรูด
ฮัลโหล
ท่านไม่จอละ
พอเราได้เลิกเลิก
ท่าน คนนี้มันจะละ
ตึกโต
เกลี้ยงเลย
อ่า
หกเจ็ดตัว
จุดนี้ตึกโตตึม
เดี๋ยวอันนำลุยนำมาอย่างเงี้ย
ตอนเกินลงน้อยตัวเราที่ก้อน
จะเป็นอะไรมั้ย
ว่างเรา
ทำพิษอันนั้นแหละเป็นวันที่อายตายไงแต่ต้นไม้ที่เราตัดอ่ะเป็นต้นที่ไอไอลาปลูกด้วย
ก้อนคุณอันนี้ตั้ม เราก้อนไปมา ไม่อุลก้อนเลย
แกห่วง แล้วก็ตัดเป็นมันที่แกเสียด้วย
เอออะไรบ้าง
สะกด <laughs>
อะไร นี่
วันนี้ลงที่ไก่ไม่ได้ลงที่คนถ้าลงที่คนอ่ะ
ตอนทางอันนี้กลำยอก
มันก็จะเป็นยังไง
ก็เลยบัตรลานนี่ต้องลง
พอถือ
โอ้ยกำลงลานนี่กุดนี่เวียนหุกปิดนะทุกเอง ภายในร้านนี่ นอกผมว่า
ใส่อะไร
มะนาว
อันปิวลาปิ กับปิดเดินลงเต้า
ปิดยังไงเอียดเลย
อาเดี๋ยวจมเอียนเกิดมีเลยคุณเอ
ปิดเจเอเงาะสมุกหยา ลวย้มันเหยียบตกตลก
ย
ฟรีเจมหยาดมากที่ไหน
โมกลางช่วยมาก
ว่าเราจุ่มหน่อยจะมาเล่นออกประมาณ
มาเงินเด็กก็งอจะมาพญาตไอเดินหนึ่งตุ้มพญาตเดี๋ยวก็ที่มา